โอเคค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้พี่ภาก็จะมาเริ่ม การ ห่อนะคะ ห่อของขวัญนะคะเพื่อนๆ อย่างสมมุติว่า เรามีของขวัญที่แบบพี่ภาก็จะซื้อเป็น พวกเครื่องใช้ของผู้ชายเขานะคะ อย่างลูกชายพี่ภาเนี่ย กับ <coughs> คุณสามีโดยเฉพาะคุณสามีไม่ชอบไปช้อปปิ้งหาซื้อของพวกถุงเท้าหรือว่ากางเกงนกกางเกงใน ผ้าเช็ดหน้าเขาจะไม่ไปช็อปเลยนะคะ จะรอให้พี่ภาจัดการให้ ส่วนลูกชายพี่ภาก็ยังซื้อให้เขาอยู่ในช่วงคริสต์มาสอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นของใช้ส่วนอย่างอื่นเขาหาซื้อเองนะคะ ส่วนพวกกางเกงในอะไรอย่างเงี้ย บ็อกเซอร์อะไรอย่างเงี้ยพี่ภาก็จะซื้อมาให้ เขานะคะ แล้วพี่ภาทำยังไงคะ พี่ภาจะ ประยุกต์ใช้นะคะของใช้ที่เรามีรอบๆตัวเรานะคะ เป็นการประหยัดดีกว่าเราไปซื้อกล่อง ที่ตลาดนะคะ เราไม่ต้องเอาเงินไปโยนทิ้งนะคะ บาทเดียวเราก็จะไม่ยอมโยนทิ้งนะคะ พี่ภาก็จะใช้ กล่องที่เราซื้อ พวกรองเท้ามานะคะ พี่ภาเสร็จแล้วนะคะ พี่ภาก็จะเก็บซ้อนๆกันเอาไว้นะคะ แล้วเวลาเราจะใช้อย่างนี้นะคะ มันมีประโยชน์มากเลยนะคะ แล้วเราจะ เดี๋ยวเพื่อนๆรอดูนะคะว่าพี่ภาจะ ทำยังไงพี่ภาก็ถ้าเราไปห่ออย่างนี้มันก็จะไม่สวยนะคะ พี่ภาก็จะใส่อย่างนี้นะคะ ก็กางเกงในนะคะ กางเกงในของ ลูกชายนะคะ ลูกชายก็จะมีสีสันหน่อยนึงเพราะเขายังเป็นหนุ่มอยู่นะคะ พี่ภาก็จะเลือกแบบ ที่มันมีสีสันนิดนึง นะคะ นี่ก็จะเป็นบ็อกเซอร์นะคะสำหรับเขา ใส่นอนอะไรอย่างนี้นะคะเขาจะชอบใส่นอนนะคะน้องเจมส์ เป็นคนที่ไม่ชอบใส่ ชุดประจามานะคะ ไม่ชอบใส่พี่ภาก็เลยจะ แล้วก็ถุงเท้านะคะ ถุงเท้า พี่ภาเลือกที่มีลวดลายหน่อยจะได้ไม่รวมกันกับของคุณพ่อนะคะ ของคุณพ่อจะสีดำล้วนๆนะคะ เหมือนกับกางเกงชั้นในอะไรเหมือนกันนะคะ เพราะมีผู้ชาย ไซส์พอๆกันแล้วเวลาเราซักแล้วมันลำบากนะคะ พี่ภาก็จะอันนี้เป็นของคุณพ่อนะคะ เป็นสีมืดไปเลย ส่วนของลูกชายก็ จะมีสีสันนิดนึงแล้วพอเราเห็นเราก็จะรู้ ว่าอันไหนเป็นของใครนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับให้กับคุณแม่ทั้งหลายนะคะ แล้วเราก็พี่ภาก็จะใส่รวมกันในกล่องนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูนะคะว่าพี่ภาห่อออกมาแล้วแล้วเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ใส่ไปเต็มแล้วนะคะ ใส่เต็มเลยเห็นไหมคะแล้วพี่ภาก็จะใช้ กระดาษ อย่างนี้นะคะ ทับไปข้างบนนะคะเพื่อให้ ของมันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นอีกนะคะดูดีแล้วก็ดูเก๋ไก๋ขึ้นไปอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าใครมีกระดาษเป็นสีนะคะก็ยิ่งจะสวยนะคะ แล้วพี่ภาก็ เดี๋ยวพี่ภาแยกเพราะว่ามันเต็มไปเดี๋ยวมันจะห่อไม่สวยนะคะ ห่อเรียบร้อยแล้วนะคะ พาห่อไปเรียบร้อยเดี๋ยวพี่ภาใส่ไปเรียบร้อยเดี๋ยวพี่ภาจะห่อให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่เป็นของโปรดลูกชายพี่ภานะคะไม่ได้ส่งเสริมให้ลูกดื่มนะคะ ถึงพี่ภาไม่ซื้อให้เขา เขาก็ จะซื้อเองอยู่แล้วนะคะพี่ภาก็ จะมีใส่ไปให้ลูก ด้วยขวดหนึ่งนะคะ เพราะมันเป็นวันคริสต์มาสนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้องเจมส์เขาโตแล้วนะคะ พี่ภาก็ใส่ไปนี้รับรองค่ะกล่องนี้นะคะ จะเป็นกล่องที่เลิศเวลาลูกเปิดออกมานะคะลูกก็จะยิ้มหน้าบานเลยนะคะจะหัวเราะแม่เลยแหละค่ะ พี่ภาก็จะทำอย่างนี้นะคะ แล้วพี่ภาก็จะมีพวกขนมขบเคี้ยวอีกเป็นอีกกล่องหนึ่งนะคะพี่ภาก็ลูกชายพี่ภาชอบ beef jerky นะคะ พี่ภาก็จะมี beef jerky อะไรอย่างเงี้ยให้ ใส่ไปให้เขานะคะเพื่อนๆ ก็ ส่วนของผู้หญิงก็จะมีพวก ของใช้ส่วนตัวที่ทาเล็บ ที่ทาตาอะไรอย่างเงี้ยพี่ภาก็จะซื้อเป็นแบบนั้นนะคะ ให้ เป็นลิปสติกเป็นครีมประเทืองผิว เป็น ที่ อาบน้ำอะไรอย่างนี้นะคะเป็นเจลอาบน้ำอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ พี่ภาก็จะทำให้ลูกๆนะคะ โอเคนะคะ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะคะเพื่อนๆพี่ภาบอกเพื่อนๆแล้วนะคะพี่ภาเป็นคนที่ห่อของขวัญไม่ค่อยสวยนะคะ บางครั้งลุงแกจะมาแกะออกแล้วก็ห่อให้ใหม่นะคะเพราะว่าพี่ภาเป็นคนที่ไม่มีฝีไม้ลายมือ ในทางนี้เลยนะคะ ได้แล้วค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ อันไหนขึ้นอันไหนลงเนี่ย ไม่น่าจะเป็นดังขึ้น ไหนขึ้นไหนลงก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าปิดฝาแน่นเรียบร้อยนะคะอันนี้เป็นของน้องเจนนะคะพี่ภาก็อ้าว เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งนะคะ หนึ่ง ต่อด้วยคุณพ่อค่ะ นี่นะคะของคุณพ่อ ก่อนที่พี่ภาจะลืมนะคะพี่ภาก็จะจดไว้ซะก่อน เพราะเป็นคนที่ลืมง่ายมากเลยค่ะ โอเคนะคะ งานต่อไปนะคะสำหรับ กล่องอย่างนี้นะคะเป็นของขวัญที่เรา จะเอาไปให้เพื่อนบ้านหรือเอาไปให้เพื่อนๆนะคะหรือว่า จะเป็นบิสกิตอย่างนี้นะคะ แล้วก็สามารถเอามาห่อนะคะ แล้วก็จะกดไปนะคะ พี่ภาออกตัวไปแล้วนะคะว่าพี่ภาเป็นคนที่ทำไม่สวยนะคะ แต่พี่ภาเป็นคน ที่ อยากจะทำให้ค่ะทำไม่สวยแต่อยากจะทำให้นะคะ นี่นะคะ ก็ มันก็ไม่เร็วจนเกินไปนะคะ ส่วนกระดาษพี่ภา กระดาษเทปพี่ภาก็จะ ผ้าเทปพี่ภาก็จะแปะเอาไว้นะคะแล้วมันจะง่ายสำหรับเรา พี่ภาจำได้ว่าไอ้ตัวนี้พี่ภาซื้อตั้งแต่ ลูกพี่ภาเล็กๆนะคะ ใช้ทนมากมันก็ถึงเวลาที่มันจะไม่ค่อยคมนะคะเนี่ย มันไม่ค่อยคม มันก็จะตัดยากนิดนึงไม่ต้องพิถีพิถันมากหรอกค่ะเพราะถึงเวลานะคะเขาไม่ได้มามองกล่องที่ห่อนะคะเขาจะมองว่าอะไรอยู่ในกล่องนะคะเพื่อนๆค่ะพี่ภาก็จะพับลงไปอย่างนี้นะคะ พี่ภาคิดถึงเด็กๆที่เมืองไทยนะคะพี่ ไม่ค่อยจะเด็กๆที่ แถวบ้านพี่ภาอยู่เขาไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่นอะไรที่สวยอย่างนี้นะคะ อยากจะทำให้นะคะอยากจะทำให้ อันนี้ต้องเป็นของ ต้องรีบจดชื่อเอาไว้เลยนะคะเดี๋ยวลืมเวลาเอาไปกองรวมกันแล้วลืมค่ะ แล้วเราก็ แตะไปอีกทีหนึ่งนะคะไม่ให้ เผื่อกันหลุดหายนะคะเวลาไปกองรวมๆกันแล้วมันจะหลุดหายนะคะ นี่ค่ะได้แล้วค่ะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะพี่ภาก็ ยังไม่จบหรอกค่ะยังห่ออีกเยอะแต่มันจะยาวเกินไปพี่ภาก็เลยจะขอพักไว้เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ ถ้าเกิดไลค์นะคะถ้าเกิด ถูกใจนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ภาด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้พี่ภาและครอบครัวด้วยนะคะ ก้มไปก้มมา เมื่อกี้ก้มลงไปแล้วรู้สึกว่ามันดึงเห็นไหมคะ สร้อยพี่ภายาวมากพี่ภาเป็นพี่ภาชอบค่ะพี่ภา ชอบแล้วมันก็จะดึงพี่ภาก็จะรัดคอพี่ภาเองนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามยังไง ขอฝากด้วยนะคะฝากช่องน้องนิกพาด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะลูกสาวพี่ภาเองนะคะตอนนี้ก็เริ่มจะ เก็บชั่วโมงอยู่นะคะขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ